พูดถึงพี่มาเที่ยวลาวไง เราก็ต้องบริการให้แบบเต็มที่
อืมก็ดี
ไม่มีการโกหกกันหรอกพี่ อันนี้คือใจกับใจเลย
อ่า มา จี พี เอส ดีมากครับในลาวดูครับ ตรงเป๊ะป่าล้วนๆเลย สบายดีอลิสา
สบายดีค่ะ
สบายดี
สบายดีคุณแม่
ปกติเขาเจ้าอ่าจะมีแบบขายของนู่นนี่นั่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นจะบ่ค่อยมีแล้ว
อืม ที่จอดรถจะไม่เต็มเหมือนที่ประเทศไทยนะ ถ้ากรุงเทพนี่คือเทพหาไม่ได้นะแม่นะอ๋อก็เลยมีเซีย กินก่อน สวัสดียามเช้าครับที่วัดโพชัยนะครับ ผมกับน้องฟิงค์กำลังจะเตรียมตัวเดินทางเข้าลาวครับ ก็เลยให้น้องฟิงค์เนี่ยมากราบ ไหว้หลวงพ่อพระไสยก่อน ถ้าเกิดมาหนองคายเนี่ยต้องมาไหว้ลูก เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่คน
อืม
ไทยแล้วก็คนที่ผ่านไปมาเนี่ยคือจะไม่พลาดเลย
อืม
นะเดี๋ยวผมให้ฟิงค์ ไปขอพรหลวงพ่อพระไสยให้พวกเราเดินทางด้วยความสวัสดิภาพแล้วก็จะมีเรื่องราวบนความสุขระหว่างการเดินทางอย่างแน่นอนนะครับ ไปสุดแล้วอยู่ที่ แฟลิงออนทัวร์ ช่องใหม่
งงค่ะ
งงครับ เดี๋ยวเจ้าจะหายงงเจ้าไปลาว เจ้าจะงงยิ่งกว่าเดิม
อยู่ก็มีชื่อช่องแปลก
ตั้งแต่ขับรถแล้ว เดี๋ยวเจ้าเข้าไปในลาวเจ้าจะฮะ ทำไมหนูอยู่ใกล้ใกล้กับรถที่สวดไปสวดมาแล้วเจ้าจะงงตั้งแต่ตอนเข้าลาวแล้วใจเย็นๆ นะเพิ่งเริ่ม นะไปไหว้พระนะครับ ไปหนู อ๋อเขามีงานปะไปเข้าไปไหว้พระเลย น่าจะมีงานเดี๋ยวเข้าไปไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับ เข้าไปกราบพระเลยลูก น้องฟิงค์จะได้ไปเวียงจันทน์ เพราะด้านหน้าคือเส้นทางที่จะไปด่านตมหนองคายนะครับ
ๆค่ะ
ครั้งแรกของเธอ ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นจังเลย
น่า แต่ว่าไม่น่าตื่นเต้นมากเมื่อมีคนเก่งมาด้วย
หนูว่านาต้าตื่นเต้นกว่าหนูอะเอาจริง
ถามว่าทำไมถึงว่าตัวเองเก่ง <laughs> เพราะโดนจับบ่อย <laughs> นั่นแหละ
อืมอย่าลกก็พอนาต้ารู้จักคำว่าโลกไหมรู้ยัง
คืออะไร ไม่รู้ครับ คืออะไร
ลุกลี้ลุกลนอะ
ไม่มีอ่ะระดับนาต้าคือชิวๆอ่ะ
นาต้าชอบโลกไง
ชิคๆอ่ะ หลานสาวนี่ก็บ้าแดกจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปปล่อยท้องฝั่งเราให้ร้องไห้น้ำตาเช็ดหัวเข่า ลุงกลับมารับหนูด้วยอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวเข้าไปทำเอกสารครับ แล้วก็ข้ามไปฝั่งเราครับ ทุกคนจะได้เจอเรื่องราวการทางของผมและน้องฟิงค์ในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ทุกคนไปสุดอยู่ที่อันนี้เอาทัวร์นะครับ เข้าด่านกันก่อน
ที่พร้อมเดินข้ามและฟันฝ่าไปตราบใดที่หายใจฉันพร้อมจะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง
ความตื่นเต้นของน้องฟิงค์กำลังจะ กลับเข้ามาสู่โหมดของการเดินทางแล้วนะครับน่าเมื่อกี้ทำแบบชิวๆใช่ไหม เดี๋ยวเข้าลาวเจ้าจะฮู้ เจ้าต้องเว้าลาวเด้อ
ได้อยู
เจ้าว่าโบถึงนี่เจ้าเออเป็นตาย่าเนอะ
่ เบาบะทูเบาบะทือ
เว้าหยอก เว้าหยอกนะครับ ตอนนี้ผมทำเอกสารทางฝั่งไทยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ฝั่งลาวนะครับนะ ฝั่งไทยนี่ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ บอกก่อนเวลาใครเดินทางข้ามจาก ฝั่งด่านตรวจคนเข้าเมืองนะ
นี่รางรถไฟนี่
ใช่แล้วก็มีรถไฟวิ่งอยู่
นี่ ข้างนั่งขึ้นรถไฟดีกว่า
ไม่ใช่ตอนนี้จ้ะ อันนี้มันเป็นเป็นทางแล้ว มันเป็นทางที่รถไปมาแล้วไงหนู
ไอ้เดี๋ยวหนูมาเองนาต้าไปลุยของนาต้าเถอะเดี๋ยวหนูนั่งรถไฟมาชิวๆดีกว่า
เออ จะมากาแฟใช่ไหมล่ะเธอ
แน่นอน
นั่น แฟนแฟนเขาจะพาแฟนเขามาครับ มานั่งรถไฟฟ้าความเร็วสู่ง
ใช
ไม่นั่ง
แฟนหลายคนเลย
นั่นเธอก็ทำเป็นคนหลายใจผลสุดท้ายก็เฮลไงน่ะ
นี่เราข้ามแม่น้ำโขงแล้วค่ะ
น่านแม่น้ำโขงใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่ไหมแม่น้ำ
อันนี้คือเป็นคล้ายๆกับ เส้นแนวรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับ อันนี้คือเป็นด่านสากลอ่ะ เขาเรียกว่าด่านสากลสะพานมิตรภาพแห่งที่หนึ่ง
อืม
อืมเนี่ยเป็นระหว่าง จังหวัดหนองคายกับ จังหวัดเวียงจันทน์แขวงเวียงจันทน์ต้องเรียกแขวง เป็นเมืองหลวงของสปลาว อืม
นี่เราเห็นบิลบอร์ดภาษาลาวแล้ว Welcome ลาว
Welcome ลาวมีธงชาติลาวด้วย มีภาษาจีนด้วย <laughs> จีนลงตรงเยอะโลก
อืม
แต่เข้าไปดูความเปลี่ยนแปลงกันนาต้าก็เวียงจันทน์ก็มาบ้างไม่มาบ้างแต่ว่านาต้านัดสาวไว้นะ
คนจีนเยอะ
สาวส่ง location มาแล้วไม้ถูกเน่ ถ้ามาบ่ถูกก็ไม่ต้องมา
โดยใช่ไหมโดย
<laughs> โดยโดย เออ ถ้าโดยก็คือครับค่ะอะไรเงี้ยเออ
ค่ะ โดย
นะแล้วก็มันจะมีคำว่านะเจ้าเจ้าก็ได้นะครับเขาแนะนำให้พูดเจ้านะครับเออ
เจ้าเหรอเจ้าก็ได้เหรอ
เออ ประมาณนั้นดูดูตอนลูกศรให้ดีนะ เจ้าต้องดูตอนลูกศรนะ เดี๋ยวจะจะเปลี่ยนเลนนะด้านไทยเอ่อเอ่อทางไทยนี่คือวิ่งขวา <laughs> ลาววิ่งซ้ายนะเจ้า เดี๋ยวเจ้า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 เบิ่งเด้อ
เจ้า
จะเปลี่ยนเปลี่ยนด่านปั๊บเออเปลี่ยนเลนปั๊บไม่ใช่เปลี่ยนด่านเออนั่นแหละเจอด่านทางฝั่งสปลาวเราก็จะเข้าไปทำเอกสารกันนะครับแล้วก็จะพาน้องฟิง เข้าไปลาว นะ ไปเขียวไปโลดไปโลด นะ นี่เจ้าไปแล้วเว้ยดูให้ดีนะรถมาเว้ย อ่ะเดี๋ยวไปทำเอกสารนะครับนี่ด่าน ตรวจคนเข้าเมืองทางฝั่งสปปลาวนะครับเราก็จะเข้าไปลุยกันนะครับลาวเดี๋ยวเจอกันนะ
ปะ
ตอนนี้เราข้ามลาวมาแล้วนะครับแน่ดูน้องฟิงของเรา จะไปไหนเนี่ย
ไปแลกตังค์ครับ
ไปแลกเงินนะมีซิมลาวหรือยัง
ยังเลยเจ้า
เดี๋ยวขอให้เขาทำให้เลยซิมลาวใช้ของอะไรครับเนี่ย ใครเนี่ยนะ
ตื่นเต้นนะนี่
แฟนเจ้าว่าบอ ไม่ว่าหรือว่า
เพราะว่าเพราะว่า
ไม่แน่ <laughs> กำลังมาหาเน็ตให้น้องฟิงใช้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะ แลกตังค์ด้วยเน็ตดีนะต่อรองกันได้อยู่ ถ้าถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมไปแลกข้างหลัง
ได้แล้ว
อ่ะเอาสักหน่อยหนึ่งนะครับคนหลายปะ ช่วงนี้
บ่หลายปานใดพี่
อะไรปันไดเนาะ เออเอาเอาเอา
เพราะว่าช่วงหน้าเทศกาลนู่นแหละ
คนมามาหลายแล้วเนาะช่วงนี้ก็เลยเงียบๆนิดนึง
แม่น
อ้าวใช้ได้ยังเอ่ย
ยังจ้ะ แป๊บนึง
อันนี้คือเติมสองร้อยใช้ได้สามสิบวัน
เติมตังค์ให้ใส่อีก ให้โทรให้อีก
นะแลกตังค์ด้วยก็เดินแลกตังค์ด้วยไงเป็นการตอบแทน rate จะไม่บอก rate นะ <laughs> คุยกันเป็นการภายใน <laughs> เขาคุยดีอยู่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปมันมันบางทีมันเข้ามาบางทีไม่ได้เรตนี้ดิ
เออไม่บ้านบ้านน้องอยู่ที่ไหนอะบอนไดในลาวแขวงใด
อยู่อยู่เวียงจันทน์เลยจ้ะ
อ๋อ
หนูเป็นคนเวียงจันทน์
อ๋อคนเวียงจันทน์เนาะ คนเวียงจันทน์สาวเวียงจันทน์ นะครับ ถ้าบอกเป็นสาวไทยก็เชื่อนะ <laughs> เอาไทยก็มาขายซิมให้ผมบ่อยนะผมจำได้อยู่อ่า
มันบอก
แต่ไม่บอก
ก็แม่เป็นคนไทยอยู่
นะแล้วก็มีเชื้อไทยนี่น่ะ
ลูกครึ่ง
น่ะก็ว่าแล้ว
ลูกบ่แม่นลูกสอดซะหรอก
ต้องซ่อนนะ
สอดพุ่นสอดพี่
<laughs>
<laughs>
คุยว่าว่าว่าสนุกไงน้องฟิงรู้สึกไงบ้าง พี่น้องเราเราดีนะน่ารักน่ารัก
ขอบใจ
ใจนะขอบใจนะ
พี่มา พูดถึงพี่มาเที่ยวลาวไงเราก็ต้องบริการให้แบบเต็มที่
อืมก็ดี
ไม่มีการโกหกกันหรอกพี่อันนี้คือใจกับใจเลย
อ่า ม่าน มีเบอร์โทรไหมครับ
<laughs>
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น นะคุยสนุกสนุกครับ
จ้า
อันนี้ใช้เจ้าใช้หลักเก้าเลยนะ ไม่ธรรมดานะหลักเก้าเนี่ย
ของยูนิเทลค่ะพี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนะครับตอนนี้คือจะเป็นคนรอรถมากมายเลยนะครับก็เขาจะมาแลกเงินมาเปลี่ยนเงินมาทำธุรกรรมมาซื้อซิมอะไรเพียบเลยนู่นลองดูรถรถมาจากอุดรธานีมีนะครับอ่ะโอเค พร้อมแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางนะครับแลกตังค์ไปใช้สักนิดหน่อยเผื่อน้องฟิงอยากกินอะไรเดี๋ยวจัดให้ให้น้องฟิงเลย เราขับรถเข้ามาใน เวียงจันทน์กันแล้วนะครับน้องฟิงก็เป็น navigator <laughs> ดูเส้นทางไปบ้านสาวครับสาวส่ง location มาบอกว่า ไปกินข้าวให้ทันแน่ กับข้าวกำลังฮ้อนๆนะ
อือฮึ
เราก็บอกรออ้ายจักหน่อยแน่ ตอนนี้เข้ามาที่บ้านสาวแล้วนะครับ งงวนประมาณสักสามรอบ <laughs> พอคิดว่าเป็นเส้นทางใหญ่พอพอวิ่งจากเส้นทางใหญ่มันเป็นเส้นทางย่อยๆมาอย่างเงี้ย นะครับบางคนที่ติดตามชมผลงานของน้องเขาก็น่าจะคุ้นตาแล้วว่าเป็นบ้านของใคร
ปรากฏเรามาผิดบ้าน
เออปรากฏน้องปัก จี พี เอส มาตรงไหนก็ไม่รู้แล้วแล้วอินเทอร์เน็ตผมไม่มีนะครับมีแต่ของน้องฟิงน้องฟิงทั้งน้องไปเขายังไม่ตอบกลับมาเขาตอบแต่เฉพาะของผม เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นบ้านของผู้ใดใกล้ยัง
ยัง
เข้าไปลึกไหม
เข้าไปอีกเข้าไปอีก
น่าจะเป็นบ้านสวนนะดูจากอาการแล้ว โอ้ก็ธรรมชาติดีนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราไปชนบทเราก็จะเจอเส้นทางแล้วน้องฟิง โอ้ดูมีวัวมีสวนมีสวนผักด้วย บางคนบอกว่าบางทีเวียงจันทน์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบเส้นทางปูนตลอดเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้าย
ตรงไปจ้า
ตรงนะ
ตรงจ้า
ตรงนะมันมีเลี้ยวขวาครับผมไม่แน่ใจ <laughs> โอ้รถรถสวนยากนะเนี่ย ตรงเนาะ ตรงนะตรงนะ
ตรงจ้า
แต่ตาว่า จี พี เอส เป็นปักมาวิ่งมา <laughs> จะลงน้ำลงทุ่งหรือเปล่าเนี่ย เอาสิ
อ้าวอ้าว
เอาเธอ
อ้าว
เลี้ยวขวาเปล่า ทางตันนะเนี่ย
นี่
<laughs>
นี่ หลักฐานครับ
แล้วตาว่าเออ
เลี้ยวเลี้ยวเนี่ยแหละเลี้ยวขวาเนี่ยแหละ
ทุกคน เราเข้าป่าแล้วแล้วตาว่าวิ่งอ้อมเนี่ยจริงๆเนี่ย
อ่า
วิ่งอ้อมไปเนี่ยแล้วก็วิ่งมาเส้นใหญ่ๆที่ไม่เป็นจะ
จริงๆมันน่าจะมีทางใหญ่มานะ
วิ่ง เออ จี พี เอส ดีมากครับในลาวดูครับตรงเป๊ะป่าล้วนๆเลย เธอ
ตันวะเนี่ย
<laughs> ไม่ทางไปก็ทางเอ่อทางเดินแล้วนู่น
เราต้องเดินแล้วแหละ
มันจะให้วิ่งทะลุกำแพงไม่รู้
<laughs>
พิงจ้า
ดูครับ
เออ
ดูครับ
ออกทางเดิมดีกว่าทางเดินเราอยู่ไหนวะตรงนี้นะ
เดินเราอยู่ตรงนี้
แล้วก็ไปวิ่งออกตรงนี้นะ นี่นะแล้วก็วิ่งเข้ารูนี้นะ แล้วก็เข้านี้นะ เออน่าจะง่ายกว่า
แล้วก็เน็ตไม่มีด้วย
นั่น
เวรกรรมอะไรเนี่ย
ถอยออกเปล่าครับทุกคน จี พี เอส เชื่อถือไม่ได้ครับบอกเลย
หรือว่ามันเป็นทางของมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเราก็
อืม
มาได้ไง
ก็ปักให้เป็นรถยนต์มันก็คิดว่ามาได้มั้ง ไปเว้ยเดี๋ยวไปตกข้างทางนี้ไปไม่ได้นะนี่นี่เป็นหลุมเป็นบ่อนี่เป็นเป็นเปงควายนะที่ผมเลี้ยวเข้ามา อ่าดูทางที่ผมเข้ามานู่น
เนี่ยคือไหมเขามีรถเข้าจริง
ผมว่า เออเป็นไปตรงไปทางนู้นไป อ่าทุกคน เริ่มตักหลังใหม่ครับเมื่อกี้มันน่าจะเป็นทางเดินเท้าครับ
เมื่อกี้มันเป็นมุกค่ะ
ซอยนี้ซอยซอยซอยนี้ซอยซอยซอยขวาอะไรนะมันเป็นมุกของพวกเราใช่ไหม
ใช่มันเป็นมุก
มันเป็นคอนเทนต์เราครับ
เรากลัวไม่มีคอนเทนต์ค่ะ
ถ้าเมื่อกี้เราเข้าไปมันจะทะลุตรงนี้ได้ปะไม่รู้ครับแต่ผมว่ามันไม่ได้นะน้องฟิงค์
เราอะเดินน่าจะได้อยู่
เดินได้อยู่แต่รถมาไม่ได้
นี่ใกล้ถึงแล้วนะ
อ๋อใกล้แล้วเราเอ๊คุณคุ้นหรือยัง
บ้านไหนก็ไม่รู้อะ
อยู่ตรงแยกเปล่า
ใช่อยู่ตรงแยกสามแยกเลย
ใกล้แล้ว ตรงนี้เปล่า ตรงนี้เปล่า
ยัง
ตรงนี้เปล่าน่าจะตรงนี้แหละ ไม่นี่ก็นั่นเหรอวะ
เหรอ อ๋อ
นี่อ่ะนอต้าจำได้อยู่บ้านเขาจะเป็นแนวเนี้ย นี่แหละเขาเปิดประตูรอไม่ก็บ้านหน้าแหละ
นี่หรือเปล่ามันต้องเลี้ยวซ้ายนิดนึง
ก็นี่แหละ
อันเนี้ยเหรอ
เอออ้าวเดี๋ยวโทรหาน้องก่อนนะครับน่าจะใช่บ้านนี้แหละนะครับถ้าไม่ใช่ก็นี่แหละตรงแถวๆนี้แหละ ยังไม่มีรถมาครับจอดคาสนามเลยอ่ะเดี๋ยวรอดูครับว่าน้องเป็นใครยังไง
อืม
โทรหาสาวก่อน ใช้ไวไฟน้องฟิงค์นะครับทุกคนเออก็ดีนะ อ่ะฟังเสียงน้องก่อน คุยกับสาวโชว์หน่อยดิ สบ
ฮัลโหล
สบายดี
โดย
บ้านเจ้าเป็นบ้านที่เปิดประตูกว้างๆเป็นบอ
แมนแมนเข้ามาเลย
เข้ามาเลยค่อยก็ย่านอยู่ค่อยเลยไม่กล้าเข้า
อืม
อ๋อเออโดยโดยโดยค่อยคุ้นๆอยู่เห็นดงไผ่ก็เออน่าจะเป็นบ้านเจ้าเนาะ
แมนแมน
อ่าโอเคงั้นขออนุญาตเข้าไปบ้านน้องก่อนนะครับ โอ้ย เออคุณแม่แน่ๆเลยอะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราลง
ลงไปทักทายไปไปคุยกับอ่าทางอ่าคุณพ่อคุณแม่น้องก่อนปรากฏว่าเขาผิดบ้าน ใช่วะ น่าจะใช่สิเขาเคยคุยกันอยู่แม่เคยคุยกับนาต้าอยู่
อ่าอ่าอ่า
อ่ะไปเดี๋ยวนาต้าลงไปคุยกันก่อนไป
ไป
เจอตัวแล้วครับ สบายดีอลิสา
สบายดีค่ะ
สบายดี
สบายดีคุณแม่
โอ้ยหาก็เห็นตัว
โดยสบาย
โดย
จริง
ดีโอ้ดีใจดีใจมายาม
ครับฟ้า
น่ารัก
วันทีมงานเนาะ
ครับ
เคยเห็นแต่ในคลิปเป็น เอฟ ซีติดตาม
แมนได้ยินแต่ชื่อแต่บ่เคย
อ๋อ
แม่น
เห็นตัวจริง
บ่เห็นแต่จริงแต่จริงหล่อก็ในคลิปเนาะ
ครับ ขอบคุณครับ คุณแม่ปากหวาน <laughs> มีแต่คนบอกผมดำครับอ้วนครับ <laughs> นะ
รอ
บ่ได้อ้วน
ครับ
รอ
เลยบ่ได้อ้วนเนาะ
ครับ
สูงรอ
อืม
เคยเห็น
ครับ
หน้าบานหน้าบาน
ติดตามอยู่
ครับ
แล้ว
ทัวร์อยากเห็นเพราะว่าเป็นคนลาวอยู่แต่ว่าบ่เคยไปทัวร์แบบอ่า แบบอันนะพี่อัน
แมน
พี่พี่อันแน่เนาะ
อ่าแสดงว่ากำลังจะรู้ว่าจะชื่ออะไรกำลังลุ้นอยู่
หนา
เออนอกจากอันอันไอเคแล้วก็อันเบ้าเบ้าเองก็อันไอวันนี้แหละที่มายาม
ครับ อ๋อขอบคุณครับ
โดยโดย
เห็นอลิสานานแล้วครับคุณแม่เห็นแววตั้งแต่ตอนที่ทำใหม่ๆแล้วแต่ว่าไม่ได้ทักแต่ตอนนั้นก็เห็นอยู่เห็นอยู่
อืม
ถ่ายคลิปตั้งแต่อยู่ที่กระท่อมป่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
โดยโดย
แมนถ่ายหลายบอนอยู่
เออ
ดีใจดีใจที่มาที่มาเยี่ยมมายามเนาะ
อะไรเงี้ย ครับครับ
ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัว
โดย
อ่าน้องสาวเด้
ครับ
โดย
เป็นน้องสาวเขาไม่เรียกเป็นหลานด้วย
ฝากเนื้อฝากตัว
ฝากกับเอฟ ซี ไออันเน่แน่เนาะ
โดย
อ่ะฟังหน่อยฟังหน่อย
โดยกะอ่าซ่องอลิสาเนาะก็จะเป็นซ่องอลิสาสาวน้อยเวียงจันทน์เด้อสามารถไปติดตามได้เนาะ
ครับ
โดยเข้าใจ
อ่าวันนี้ก็อลิสาจะเป็นนางเอกให้เรานะครับก็จะพาผมกับอ่าหลานชายพาไปเที่ยวเวียงจันทร์อันนี้หลานชายจะขับแปลงเพศมาจ้ะ
อีกแล้ว
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นเดี๋ยวผมอ่ามาทำคอนเทนต์กับอลิสายังไงก็ฝากผลงานน้องด้วยนะเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวให้อลิสาถ่ายคอนเทนต์ของเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวอลิสาพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวฟิงก็ได้ไปเที่ยวนะเพราะฟิงไม่เคยมานะครับ
โดย
ฝากเตือนฝากตัวก่อน
ฝาก <laughs> ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โดยได้
ครับอืม
ถึงแล้ว
ถึงประตูไซแล้ว
นี่อลิสามากี่รอบเนี่ยเป็นสาวลาวเนี่ย
นับไม่ถ้วนแล้ว
นับไม่ถ้วนนะ มาเที่ยวหรือว่ามาทำอะไรออกกำลังกายหรือมาหาของกิน
ก็โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
อ๋อเหรอ
อยู่ข้างๆเลย
อ๋อเหรอ
มาบ่อย
อันนี้ถ้าถ้าเราจอดรถเราจอดตรงไหนตรงที่เขาจอดตรงนี้เลยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ได้ได้
เอาที่อลิสาว่าซ้ายมือนี้นะ เดี๋ยวพระพระ
รถตู้สีขาวรถบนนู่นตรงสุดๆนั่นเลย
ตรงไหนครับ นี่เนาะ
ขาวนู่นสุดๆนั่นเลย
อ๋อนี่นะ ได้ครับ นะเดี๋ยวให้น้องฟิงค์เขาเดินไปถ่ายรูปสักนิดนึงนะครับเพราะอากาศร้อนมากจริงๆอยากจะมาตอนเย็นไงอลิสาครับแนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าที่ ประตูชัยเนี่ยมีอะไรดีหรือว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแนะนำให้พี่ฟิงค์หน่อย
ก็จะ อ่า อันนี้เนาะ เขาเจ้าจะเอิ้นว่าเป็นใจกลางของเมือง อ่า จะ อันนี้เขาเจ้า คันยับออก คันเราออกจากตรงนี้ไปก็คือเราจะนับออกไปเป็นแบบกิโลไปเลย เพราะว่าอันนี้เขาเจ้านับเป็นศูนย์กลางใจกลางอะนะ
อ๋อเป็นศูนย์กลางของเมือง
เป็นศูนย์กลาง ของ
เมืองหลวงเวียงจันทน์ครับ
นครหลวง อ่า หรือว่าประตูชัย
ได้ เออประตูชัยนะ
แต่ว่าแต่ละ ปกติเขาเจ้า อ่า จะมีแบบขายของนู่นนี่นั่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นจะบ่ค่อยมีแล้ว
อืม อืมอะไรข้างในข้างบนขึ้นไม่ได้มันอยู่ไหมเขาขายของอยู่ไหมใน
อ่าเดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว ตั้งแต่ด่านเปิดมาคือขึ้น ขึ้นบ่ได้
อ๋อไม่ให้ขึ้นเลยก็คือเที่ยวคือเที่ยวคือชมความสวยงาม่
ใช
แล้วก็ถ่ายรูป
ให้ ให้เบิ่งแต่ตอน แต่ แต่ทางลุ่ม อืม
อ๋อแล้วข้างบนนี่ขึ้นไปถ่ายรูปอะไรไม่ได้แล้ว
แม่น บ่ได้แล้ว
อ๋อแต่ก่อนข้ามได้น้องฟิงเขาก็จะมีทางให้ขึ้นลงไปขายของอะไร
แม่นถ้า ถ้ามาตอนกลางคืนจะมีน้ำพุ
อ่า
อ๋อ
จะมีน้ำพุแล้วก็จะเป็นแสงไฟขึ้นมา
เออเสียดายจังเลย
จะงาม แต่คันเรามาตอนสายก็จะร้อน
อืม
จะเห็นประมาณนี้แหละ
เออ
เราจะได้เห็นแต่ภาพที่ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราย่างเข้าไปข้างใน
เออ ได้
โอเคค่ะ
เสียดายจังเลยอ่ะน้องฟิงไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าปกติขึ้นไปดูวิวข้างบนแล้วเห็นเมืองหลวงไกลๆนะครับ
เอ่อ พี่อันนี้เคยไปแล้วใช่ไหม ขึ้นไป
เคยขึ้นไปหลายเทื่อแล้วจ้ะ เออนะ
โอ้ลมแรงอยู่
แล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนนะครับน้องน่าจะไม่เคยเห็นน้องฟิงนะแล้วก็อลิสาน่าจะพามาเที่ยวชมด้านล่างแล้วก็เดี๋ยวจะได้เดินทางกันต่อนะครับทุกคน สองสาวกำลังเดินมานะครับ ใกล้ถึงความจริงแล้วครับทุกคน นี่ประตูชัยโอ้ไม่ได้ดูนานแล้วนะปกติขับรถผ่านอย่างเดียวเลย
มาเห็นใกล้ๆแล้ว
อืม
อุ้ยใหญ่มาก
เคยเห็นในรูป
นี่สถาปัตยกรรมข้างในนะครับ
ใช่ไม่เคยเห็นแต่ในรูปเลยอ่ะ
นั่นเขาคุยกันสองคนเขาคุยกันสองคนนะให้เขาคุยไป
แบบของจริง
ปล่อยลุงเดินอยู่คนเดียวเนี่ย
มันก็เก่าแล้ว
อืม ครั้งแรกหมดเลย ครั้งแรกค่ะ <laughs> ใหญ่ใหญ่กว่าแบบที่คิดเอาไว้เยอะเลยค่ะ
รูปหนุมานนะ
ที่มันเป็นตึกสีขาว
อ๋อ
นั่นเป็นโรงเรียน
อ๋อนี่เรียนอลิสา
ใช่
ป้
อ๋อ
ติดกับประตูชัยเลย
า ว่าแล้วทำไมถึงมาบ่อย <laughs> มากับใครเนี่ยบอกก่อน
ก็ ก็เจอแบบ มาทุกวันอะมาโรงเรียนก็เจอทุกวัน
แล้วมากับใครอะมาเที่ยวตรงเนี้ยมาอยู่มาถ่ายรูปกับใคร
อืม ก็ถ้า ถ้าแบบถ้าจะให้มาเที่ยวจริงๆก็ไม่ ไม่ค่อยมา แต่ว่านานๆทีจะมาเดินเล่นกับเพื่อน
อ่าครับอ๋อแต่ก็เห็นบ่อยก็เลยเป็นเรื่องปกติ
สิ้นแล้ว
เออเออพี่ฟิงค์เขามาที่เวียงจันทน์ครั้งแรกก็อาจจะแบบ
ก็เหมือนอารมณ์เราเห็นองค์พระทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อย เออคนไม่เคยมา
<laughs> เราก็ไม่ค่อยมาเท่าไหร่
เออนะ นะก็ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะครับได้มาเที่ยวที่นี่เดี๋ยว ไปที่กันต่อ
หรือว่าเราจะไป ในห้าง แถวๆนี้แหละ
ในห้าง
ขี่ไปนิดนึงก็ถึงละ
เอาไหมอยากเที่ยวห้างไหมเที่ยวห้างในเวียงจันทน์สักทีก็ดีนะ
ก็ดีค่ะ
ก็ดีไปเที่ยวห้างเวียงจันทน์ก็ได้เออนะ
เป็น จุดเช็คอินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไปหาอะไรกินที่นั่นก็ได้
ได้ครับ
ได้ค่ะ
โอเค
ตามนั้นเลยเอาเย็นๆหน่อยเพราะว่าอากาศร้อนมาก
เดี๋ยว
ตรงนี้น่าจะเป็นสี่แยกไฟแดงที่ รอรถประจำทางที่มาจากด่านได้ใช่ไหมอลิสาตรงซ้ายมือ
ตลาดเช้า
ตลาดอ๋อนี่ตลาดเช้าน้องฟิง จำไม่ได้แล้วไม่ได้มานานอ๋อเรียกตลาดเช้าเนาะ อืมถ้ากลางวันเรียกตลาดอะไรอ่ะ
ก็ตลาดเช้าเหมือนเดิม
อ่าแล้วทำไมเรียกตลาดแรงอ่ะ <laughs> กวนน้องแล้วกวนน้องแล้ว เอาเว้ยไฟเขียวเว้ยไฟเขียวเว้ยเตรียมไปกันเถอะ ห้างที่เราจะไปคือห้างตรงนู้นใช่ไหม เขาเรียกว่าห้างอะไรอ่ะ
มันมีภาคสั้นกับเอ่อเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ภาคสั้น
แล้วเราจะเลือก
อืม
มันมีสองอันติดกันเลยอ่ะ
อะไรครับ
อ๋อมันเป็นห้างสองอันติดกัน
ใช่
เราจะเลือกเข้าว่า
อ๋อ
ภาคสั้นอืม
ภาคสั้นเนาะ
แล้วที่ตึกสูงๆนี่ตึกอะไรเนี่ย
ภาคสั้นจะ อ่าอะไร
คอนโดป่ะเนี่ย
ใช่
มันไม่ใช่ห้างใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันเป็นคอนโด
อ๋อหรูแฮง นี่พักสั้น ผมไม่เคยเข้าอ๋อมีไอ้นี่ด้วยน้องพิงก็เหมือน
อ๋อเหรออเมซอน
อเมซอนอยู่ฝั่งนี้ไอเนี้ย
สตาร์บัค
สตาร์บัคเออ
อ๋ออันนี้สตาร์
เอารถเข้าห้างครั้งแรกเลยปกติ นั่งรถเมล์มานะ <laughs> วันนี้ขับรถยนต์มา อ่ามาดูบรรยากาศการขับรถเข้าห้างที่นี่นะครับว่าจะเป็นจะได้เก็บตังค์หรือเปล่า
ไม่ได้เก็บ
เราไม่เก็บแล้วไหมนะ
อ๋อไม่เก็บเหรอคะ
อืม
โอ้ ไป
ไฟเปิดเองอ่า
ไปเข้าห้าง
นอกจากห้างแล้วยังมีที่ตลาดทั่วไปก็คือเก็บที่ในห้างกับที่ลาวคือบ่ได้เก็บ
อ๋อ อ๋อในห้างไม่เก็บอ๋อครับ ไม่เสียค่าชั่วโมงนะแม่เนาะ เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนดีกว่านะครับแล้วก็เดี๋ยวนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะ
ขี่ไปอีกเพราะ
ไปอีกบ่แม่ไปอีกไปตรงตรง
มันยัง
มันไกล
อ๋อมันไกลนะแม่นะตรงนี้ <laughs> คือมันจะที่จอดรถจะไม่เต็มเหมือนที่ประเทศไทยนะถ้ากรุงเทพนี่คือเทพหาไม่ได้นะแม่นะ
ไกลประตู
ต้องขึ้นเจ็ดแปดชั้น
อ๋อเอาเอาโอ้ราคาหายมาดูดิ <laughs> ปบปับปบปับ
แต่อยู่
เอาแม่อ่ะตรงไหนเอ่ยซ้ายแล้วแม่นะ
ซ้ายไปลง
เอาเว้ย ต้องเชื่อแม่ครับ
นี่ไงทางเข้าอยู่นี่แล้วก็หาประตูที่มันเอยหาที่จอดที่มันใกล้
ทางเข้า
อ๋อคือครับตรงนี้นะอ๋อเข้าใจแล้ว
อ่า อ่า
อ้าวเราเราย้อนสอนมาเนี่ย
ไม่ได้ย้อนไม่ได้ย้อน
ไม่ไม่ไม่มันมันมีสองฝั่ง
อ๋อครับครับครับ รถที่รถออกมาก็คือเดี๋ยวจอดเลยก็แล้วกัน
มันมี มันมีสวนกันได้
อ๋ออ่าโอเคผมเห็นรถออกมานะน่าจะเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ก็จะได้ไปเที่ยวห้างกันกินอะไรก็ว่าไปตามนั้นครับ อ่ะเดี๋ยวจอดรถก่อน
อ๋อ
ซองนี้ได้เนาะเมื่อกี้รถออกมาเนาะ ตอนนี้น้องกับพาผมเข้ามาในห้างครับผมมาดูบรรยากาศในห้างที่ นครหลวงเวียงจันทน์นะครับคล้ายๆบ้านเราแหละนะครับก็จะมี Dairy Queen ใช่ไหมมี พวก คอมเซเว่นไอเซ็นเตอร์อย่างเงี้ยมีพวกอุปกรณ์โทรศัพท์อย่างเงี้ย มีร้านอาหารมี food court ทั่วๆไปนะครับก็แบบแบบที่นี่เลย บรรยากาศดีนะครับเย็นดี <laughs> เย็นมากๆอ๋อนี่ร้านร้านไอติมจีนเหรออลิสา อันนี้ร้านไอศครีมจีนเนาะ หนู อันนี้ร้านไอศครีมจีนเนาะ
ใช่
หรอ
เคยเห็นไหม
ไม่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 เห็นในไทย เพราะว่าไม่ค่อยเข้าห้าง ถ้าทำใน
ที่ไทยน่าจะไม่มี
เราไม่มีหรอ ถ้าเข้าป่าถามพี่ได้ ถ้าเกิดเข้าห้าง ไม่ <laughs> ไม่ต้องถามพี่ พี่ไม่ค่อยอยู่ในห้างจ้ะอลิสา เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยบาท
ห้า ห้าสิบเอ็ด
ร้อยบาท
บ่ฮอด
กี่อันร้อยบาทอะ สี่อันร้อยหนึ่งไม่ถึง โอ้ย แสดงว่าไม่แพงใช่ไหม
อาจจะบ่ฮอดร้อยซ้ำอาจจะบ่อาจจะบ่ฮอดร้อย
ประมาณเก้าสิบห้าประมาณเก้าสิบห้า
อ๋อ ครับครับ
เพราะว่าค่าเงินของเดี๋ยวนี้ พันหนึ่งห้าแสนห้าสิบพัน
อ๋อมาครับ มา
คนไปเอา
อ๋อโคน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 คือผมเอาโคนใช่ไหม ชีวิตเปื้อนโคลนครับได้โคลนแล้ว <laughs> กินไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องอ๋ออันนี้ของผมใช่ไหม มามา เดี๋ยวจะชิมเบิ้งครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปกันแล้วนะครับ ลองดูว่าไอศครีมจีนเนี่ยมันเป็นยังไง นี่ใช่ไหมอ๋อมีใส่อะไรแล้ววะเนี่ย หัวหายอ๋อ ขอบใจได้เด้อ <laughs> ต้องขอบใจหรอก ชิมกะแลมจีน
ลอง
ถ้าพูดภาษาลาวต้องพูดว่าอะไร
กะแลมมีเสีย
กะกะแลมมีเซีย ทำไมต้องเป็นมีเซียเหรอไม่ไม่กะแลมจีนเหรอไม่กะแลม
ชื่อร้านไง
อ๋อกะแลมมีเซีย กินก่อน อืม
คือขนาดนั้น
อืม
ไง
หอม
ราคาเดียวกันไหมพี่อันนี้ก็อันนี้ก็สิบเจ็ดคือกันวะ
หอมนมมากเลย
โอ้
ของหนูเท่าไหร่
สิบสิบสี่บาทตัวนี้น่ะ
สิบสี่บาท
เออ
อ๋อถูกกว่าบ้านเราเว้ย
เจ็ดพันเงินลาวคือเจ็ดพันกีบ
อ๋อถูกกว่าบ้านเราเว้ยเฮ้ย
กินวันละสี่ห้าแท่ง
อ้วน
ถูกแท้
กินจนเบื่อแล้ว
กินได้บ่อยแล้ว
อันนี้
โดดเรียนนะสมัยสงสัยโดดเรียนแล้วมันคิดจนเบื่อ
โดดเดียวเรากินบ่อยอ่ะแม่แซวทำไงวะเนี่ย อ่า
ใกล้โรงเรียนเลย
ครับ
สงสัยมันจะรู้
รอแป๊บนึง แอบมากินบ่อยแม่แซว